สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ลาดพร้าววังหินซอย 39 ก็เนี่ยครับโครงการแบ่งปันสุข วันนี้เราก็เอาน้ำ1แพ็คมาแลกข้าว1จาน ยังไงโครงการนี้ให้ผมแลกไหม
ค่ะ
ให้แลกเนาะก็เอาน้ำมาแลกข้าวกิน นะครับ ก็ร้านนี้ครับกับข้าวอร่อยมากๆนะครับ นี่เป็นกับข้าวอาหารโปรดผมเลยนะเนี่ยขาหมูต้มใส่ถั่วเหรอ
ขาหมูต้มถั่วค่ะ
ขาหมูต้มถั่วและเมนูเนี่ย
อันนี้เนื้อต้มใบชะมวงค่ะ
โอ้โหดีเนื้อต้มชะมวงโอ้โหรสออกแบบเปรี้ยวๆนิดๆอร่อยนะครับก็เป็นกับข้าวร้านใต้นะครับมีพะโล้นะฮะถ้าเกิดมาบ่ายๆนี่ก็ใกล้หมดแล้วครับ เพราะเราขายตั้งแต่เช้าตอนเช้านี่กับข้าวเต็มตู้เลย นะครับ แล้วตอนนี้ไหนได้ข่าวว่าไปเปิดสาขา2แล้วเหรอ
ค่ะ
เปิดสาขา2อยู่ที่ไหน
อยู่ซอย78ค่ะ
ลาดพร้าววังหิน78 นี่ขายดีมากร้านนี้
จ้า
นะครับก็โอเคก็เดี๋ยวพี่ใจมาเดี๋ยวค่อยมาคุยกับพี่ใจ นะขอบคุณน้องมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับในร้านนี้ก็ยังมีผักสดให้ทานด้วยนะ โอ้โหสะดวกสบายครับมาเลยลาดพร้าววังหิน39